โอเคนะครับ อ่ะขั้นตอนนี้ฮะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับอ่าเราจะพิจารณาจัดการความเสี่ยงและโอกาสในการปรับปรุงนะครับอ่านะเมื่อเช้าที่อาจารย์บอกว่า risk นะครับ ถ้าเป็นความเสี่ยงถ้า risk เนี่ยนะครับ อ่า ถ้าเป็น risk เนาะ นะครับ เราต้องดำเนินการกับมันนะครับซึ่ง risk ก็จะนะครับ สี่จุดหนึ่ง กับ สี่จุดสอง นะครับนั่นคือ ถ้าเป็น risk เราต้องมีมาตรการในการจัดการกรณีที่เป็นความเสี่ยงสูงมากและความเสี่ยงสูงแต่ถ้าเป็น opportunity นะครับโอกาสเนาะโอกาส ถ้าเป็นโอกาสนะครับ นะครับ เราจะพิจารณาในส่วนของความเสี่ยงปานกลางนะครับโทษที นะเราจะพิจารณาในส่วนของ ความเสี่ยงปานกลางนะครับนะ พิจารณาไปแล้วฮะเป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงนะฮะ โอ้ยโทษทีนี่อะไร โอกาสนะครับ สำหรับ การ ปรับปรุง ให้ ดีขึ้น กว่าเดิมนะครับความหมายคืออะไรเดิมมันก็ดีอยู่แล้วนะฮะมันก็โอเคอยู่แล้วแต่เรามีมาตรการที่นะครับ เอามาใช้แล้วเนี่ยมันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ ตามความเหมาะสมนะครับ นะตามความเหมาะสมนะ ตามความเหมาะสมความหมายคืออะไรฮะ ประเด็นความเสี่ยงปานกลางนะครับที่คุณได้เนาะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องนะ เอามาเป็นโอกาสในการปรับปรุงทุกตัวนะครับนะเราเลือกเฉพาะตัวที่นะเห็นว่า เราสามารถที่จะทำได้นะครับนะครับรวมถึงไม่มีผลต่อการลงทุนจนเกินไปนะครับแล้วก็มันเกิดประโยชน์นะครับกับองค์กรจริงๆนะครับ โอเคเนาะดังนั้น ถ้าเป็น risk นะครับก็จะเข้าข่ายต้องต้องกำหนด risk action นะครับ ตามข้อที่ สี่หนึ่งสี่สอง ถ้าเป็น opportunity ก็ต้องพิจารณาเป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ในการจัดการความเสี่ยงเนาะนะครับแล้วคะแนนที่จะให้นะครับอ่านะครับ เรตติ้งของมันนะ นะครับ ตารางนี้เลยนะครับซึ่งน่าจะคล้ายๆกับกับตารางที่คุณใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ความรุนแรงนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์ใช้คำว่าความน่าจะเป็นดีกว่านะความเป็นไปได้ดีกว่าเนาะอันนี้เปลี่ยนนะครับ ความเป็นไปได้นะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า likelihood อันนี้ก็เป็นนะฮะ ความรุนแรงเนาะ severity หรือผลกระทบนั่นเอง โอเคนะ ซึ่งจากตัวอย่างของอาจารย์เนี่ยมันจะมีสี่ level นะครับ จะมีทั้งหมดสี่ level นะครับ นะ ถ้าเป็นความเสี่ยง นะสูงนะครับ high risk นะครับตามนี้เลยเนาะคะแนนนะครับ โอเค ทีนี้นะครับแล้วนะครับ ถ้าคุณแบ่งเป็นความเสี่ยงสูง ความเสี่ยงปานอ่าความเสี่ยงสูงมาก สูงปานกลางและต่ำ ความเสี่ยงสูงมาก สูงปานกลางและต่ำนะครับนะซึ่งนะ ถ้าเป็นความเสี่ยงถ้าเป็นตั้งแต่เลเวลความเสี่ยงสูงขึ้นไปเนาะ ถ้าเป็นตั้งแต่เลเวลความเสี่ยงสูงขึ้นไปนะครับ อาจารย์ตัดไว้ตรงนี้เนาะ อ่า ถ้าเป็นความเสี่ยงสูงนะครับ สูงมากกับสูง มันจะมีคำว่ากำหนด risk action นะฮะ กำหนด risk action เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือมาตรการในการจัดการความเสี่ยงของคุณนะครับนะ ซึ่งในส่วนของ risk action นะครับ คุณอาจจะต้องไปแล้วฮะ หาสาเหตุเนาะ ว่ามันเกิดเพราะอะไรแล้วก็กำหนดมาตรการนะครับ ลด กำจัด แก้ไข แบ่ง ความเสี่ยงนะ นะอยู่ที่ว่า สาเหตุที่คุณได้ครับคุณเจอนะครับสาเหตุอะไรเนาะ ซึ่ง ทั้งความเสี่ยงสูงมากและสูงนะครับ ต้องมี risk action ด้วยกันทั้งคู่ แล้วความแตกต่างของสองเลเวลนี้คืออะไรนะครับอ่า สังเกตนะครับ ในส่วนของ very high เนาะอาจารย์บอกว่า set objective เห็นไหม risk action and set objective ความหมายคือ ถ้าเป็นความเสี่ยงสูงมากนะครับ ให้คุณตั้งเป็นนะฮะเป็นตัวชี้วัด เอามาตั้งเป็นตัวชี้วัด เค พี ไอ ด้วย นะหลังจากที่คุณมีการกำหนดมาตรการต่างๆ แล้วเนี่ยนะครับ หลังจากที่คุณมีการกำหนด action ต่างๆ ให้คุณกำหนดเป็นตัวชี้วัดด้วย ก็เหมือนว่าเอาหัวข้อความเสี่ยงตรงเนี้ย มาตั้งตัวเลขให้มันนะครับเนาะว่าหลังจากที่เรามีการกำหนดแล้ว นะโอกาสจะต้องนะ ความเสี่ยงตัวนี้เนาะโอกาสจะต้องลดลงนะครับ นะสมมตินะ โอกาสความเสี่ยงตัวเนี้ยนะฮะ จะต้องลดลงนะครับ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่าสมมตินะนะดังนั้น ถ้าเป็นเคสของความเสี่ยง สูงมากนะครับ นอกจากคุณจะกำหนดมาตรการในการจัดการแล้วนะครับ คุณจะต้อง อาอาจจะกำหนดเป็นตัวชี้วัด เค พี ไอ ด้วยนะครับ กำหนดเป็นตัวชี้วัดด้วยนะครับนะ ส่วนความเสี่ยงสูง กำหนดเฉพาะ action อย่างเดียวนะครับกำหนดเฉพาะ action อย่างเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องกำหนด เค พี ไอ นะครับนะนี่คือความแตกต่างระหว่าง สูงกับสูงมาก อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่า ถ้าคุณกำหนดเลเวลของความเสี่ยงเอาไว้หลายเลเวลคุณต้องหาความแตกต่างให้เจอนะครับว่า แต่ละเลเวลเนี่ย activity นะกิจกรรมที่เกี่ยวข้องคุณจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเนาะไม่ใช่นะครับกำหนดไว้ห้าหกเลเวลแต่มันแยกความต่างไม่ได้เลยนะครับ ดังนั้นนะครับ ก็ควรจะพิจารณาดีๆว่าควรจะมีกี่เลเวลนะครับ นะส่วนปานกลางก็อย่างที่บอกครับพิจารณาเป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงนะครับปานกลางเนาะ พิจารณาเป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงนะครับ ตามความเหมาะสมเนาะซึ่งทั้งสี่เลเวลนี้นะฮะอาจารย์ได้มีการอธิบายเอาไว้ในหน้านี้ครับ อ่า อ่า สูงกับสูงมากครับกำหนด risk action ทั้งคู่เลยนะครับนะ แต่ความเสี่ยงสูงมาก อาจารย์บอกว่าพิจารณากำหนดเป็น วัตถุประสงค์คุณภาพนะครับ หรือที่เรานะครับ คุ้นกับคำว่าอะไรฮะกำหนดตัวชี้วัด เค พี ไอ นั่นเองนะครับ หรือตัวชี้วัดเนาะ ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้คำว่า เค พี ไอ ก็ใช้ว่าตัวชี้วัดก็ได้ครับ ตัวชี้วัดนะ ตัวชี้วัดก็ได้นะ ใช้คำว่า target ก็ได้นะครับ เออนะครับนะ ก็ถือว่ามันเป็นเป็นความเสี่ยงที่มันมีผลกระทบสูงมากนะครับเนาะก็กำหนดเป็นตัวชี้วัดมันด้วยนะครับ จะได้เอาเป็นเอามาเป็นหนึ่งในนะเป็นหนึ่งในตัวที่เราจะต้องมอนิเตอร์นะครับทุกๆเดือนนะครับ โอเคนะครับ ความเสี่ยงปานกลาง ความเสี่ยงปานกลาง เป็นความเสี่ยงที่ยอมรับได้ หรือเห็นนะคำนี้นะหรืออาจนำไปพิจารณา เป็นโอกาสสำหรับการปรับปรุงนะครับ เข้าข่ายคำว่า opportunity ทันทีเลยนะครับ นะเห็นไหมนะครับดังนั้น risk นะการการปฏิบัติเพื่อดำเนินการกับความเสี่ยง และโอกาสนะครับ มันต้องมีทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะความเสี่ยงอย่างเดียวนะครับ ถ้าอาจารย์เป็น auditor ตรวจนะ อาจารย์จะขอดูทั้งคู่เลย เพราะข้อนี้มันพูดถึงทั้งความเสี่ยงและโอกาสนะครับ คุณได้นำผลการประเมินมากำหนดเป็นโอกาสในการปรับปรุงหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่านะดังนั้นพอพอเห็นภาพนะครับ โอเค ดังนั้นนะครับ ตอนนี้บ่ายสองสิบเจ็ดนาทีนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้พวกเราพักก่อนนะครับ แล้วก็กลับมานะครับ ให้เรา กำหนด action กันนะครับ นะ จากผลการประเมินของคุณเมื่อกี้เนาะ ถ้าเป็นความเสี่ยงสูงคุณทำยังไงนะปานกลางนะ เอามาปรับปรุงได้หรือไม่นะครับ อ่า ตอนนี้อ่าบ่ายสองสิบเจ็ดอ่าบ่ายสองยี่สิบบ่ายสอง สี่สิบนาทีนะครับ เจอกันเนาะ บ่ายสองสี่สิบไม่เกินนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมากำหนดในเรื่องของ risk action กันนะครับนะซึ่งอาจารย์อาจจะสอนการวิเคราะห์ เบื้องต้นนะครับ ว่าในการวิเคราะห์นะโดยการใช้พวกเครื่องมือช่วยเนี่ยนะครับ มันมีอะไรช่วยบ้างนะครับ อ่ะนะเดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะฮะบ่ายสองสี่สิบเจอกันนะครับ